สวัสดีนักเรียนชั้นป หก ที่น่ารักทุกคนค่ะ กลับมาพบกับคุณครูโอในรายวิชาภาษาไทยค่ะ เราจะมาเรียนในเรื่องของไตรยางศ์ จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง อธิบายความสำคัญของได้ สอง จำแนกอักษรสามหมู่ได้ สาม มีมารยาทในการฟัง ดู และเขียนค่ะ ไตรยางศ์คืออะไรนะคะ ไตรยางศ์ก็คือการแบ่งไทยทั้ง สี่สิบสี่ ตัวออกเป็น สาม ส่วน ซึ่งเรียกว่าอักษรสามหมู่นั่นเองค่ะ อักษรสามหมู่ก็คือการแบ่งเพื่อประโยชน์ในการนำไปทำค่ะ ทั้งนี้เพราะอักษรแต่ละหมู่มีความสามารถในการผันคำได้แตกต่างเองค่ะ ซึ่งอักษรสามหมู่ก็จะแบ่งเป็นอักษรสูงค่ะ อักษรกลาง ต่ำนั่นเองค่ะ อักษรสูงก็คือพยัญชนะกลุ่มหนึ่งที่มีรูปปกติ ซึ่งเป็นการพิจารณาเฉพาะรูปพยัญชนะนั้น โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อให้ผันเสียงวรรณยุกต์ไปแบบเดียวกันค่ะ อักษรสูงก็จะมีทั้งหมด สิบเอ็ด ตัวด้วยกันนะคะ คือค่ะ ขอไข่ ขอขวด ชอชิง ฐาน ขอถุง ผอผึ้ง ฝอฝา ศอศาลา สอเสือ สอบฤษี หอหีบค่ะ หลักการจำอักษรสูงนะคะ ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน อีกครั้งนะคะ ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน อักษรกลางค่ะ ก็คือพยัญชนะกลุ่มหนึ่งนะคะ ที่มีรูปปกติกลางทั้งหมด ซึ่งเป็นการพิจารณาเฉพาะรูปพยัญชนะเท่านั้น โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อให้ผันเสียงวรรณยุกต์ไปในแบบเดียวกันค่ะ อักษรกลางมีทั้งหมด เก้า ตัวด้วยกัน คือ กอไก่ จอจาน ดอเด็ก ตอเต่า ดอชฎา ตอประตัก บอใบไม้ ปอปลา ออ่าง หลักการจำอักษรกลางค่ะ ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่ง อีกครั้งนะคะ ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่ง อักษรต่ำค่ะ คือพยัญชนะกลุ่มหนึ่งที่มีรูปปกติต่ำทั้งหมดค่ะ ซึ่งเป็นการพิจารณาเฉพาะรูปพยัญชนะเท่านั้น โดยมีจุดมุ่งหมายนะคะ เพื่อให้ผันเสียงวรรณยุกต์ไปในแบบเดียวกันค่ะ อักษรต่ำก็จะมี ยี่สิบสี่ ตัวด้วยกัน โดยจะแบ่งออกเป็นอักษรต่ำเดี่ยวและก็อักษรต่ำคู่ค่ะ อักษรต่ำเดี่ยวมี สิบ ตัว ได้แก่ งองู ยอผู้หญิง นอหนู ยอยักษ์ นอเณร รอเรือ วอแหวน มอม้า ลอลิง และลอจุฬาค่ะ อักษรต่ำคู่มี สิบสี่ ตัวด้วยกันค่ะ ได้แก่ คอควาย ตอเต่า คอระฆัง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ทอนางมณโฑ ทอผู้เฒ่า ทอทหาร ทอธง พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา และฮอนกฮูกค่ะ หลักการจำนะคะ เราจะแบ่งออกเป็นอักษรต่ำเดี่ยวและอักษรคู่ค่ะ หลักการจำอักษรต่ำเดี่ยวค่ะ งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลก อีกครั้งนะคะ งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลก เก่งมากค่ะ หลักการจำอักษรต่ำคู่นะคะ พ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อ อีกครั้งค่ะ พ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อ เยี่ยมมากค่ะ กิจกรรมค่ะ คุณครูอยากจะให้นักเรียนนะคะ จำแนกออกเป็นอักษรสามหมู่ คืออักษรสูง อักษรกลาง และก็อักษรต่ำ มีพยัญชนะตัวใดบ้างค่ะ โดยแบ่งออกเป็นสามส่วนแบบนี้นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ